โอเคนะ ขอต้อนรับเข้าสู่ขุดมีมใน อี พี ที่ หกสิบสอง นะครับ Welcome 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 and สวัสดีครับ ขุดมีมมาคลิปแรกของเดือนเลยนะครับแหม่เจ๋งจริงๆเลยนะฮะ เอาละมีข่าวนิดๆหน่อยๆ มีทั้งข่าวดีและข่าวไม่ดีเนี่ยข่าวไม่ดีนี่ก็คืออ่าเราจะพยายามค่อยๆลบคนที่เอ่อไม่มีไม่ได้แบบออนไลน์ออกนะครับสำหรับข่าวดีนะครับนั่นแหละนะครับมี Discord ใหม่นะครับก็ทยอยทยอยเข้ามาได้นะครับนะก็มีห้องมีมเหมือนปกติเลยนะครับมีห้องคุยแชทที่สามารถสร้างได้เองนะครับแล้วก็ดีดีกว่าดิสเก่าเลยนะครับดีกว่าดิสเก่านะครับดิสนี้มันแออัดเกินไปแล้วนะครับแถมผีอยู่เยอะด้วยนะครับนะท่านผู้ชม ไปดูมีมกันเลยดีกว่านะครับทีนี้มันก็ make sense แล้วมัน make sense ยังไงวะพี่เพื่อนฆาตกรการล้างแค้นก็ได้ก็ได้ แต่กระดาษก็ชนะอยู่ดีอะใช่ไหมไปซื้อกับข้าวอาหารมานะ โอ้ยกำเงินไปไปซื้อฟูโม <laughs> อะไรพี่ชายพูดว่า เฮ้ยเดี๋ยวไม่ไม่น่าไม่น่าใช่ผีนะฮะน่าจะเป็นกระดูกเฉยๆอ่าผ้าเช็ดตัวแบบใหม่วะเฮ้ย คล้ายๆนั่นเนี่ยเฮ้ย โอ้ยโอ้จมแล้วไอ้น้องรถดำน้ำ อันนี้กินได้นะอืมท่านผู้ชมเห็นอะไรไหมเห็นอะไรไหมเห็นอะไรไหม เห็นไหมเฮ้ยไม่ใช่มีมสดๆเลยแต่เป็น แคปของเขามาอีกทีงั้นเลยไอ้น้องเอาไปหนึ่งวัน <laughs> ไอ้โนบิตะทำไร โอโตเรมอนอะมัตตกาม น่าจะปกตินะฮะโอ้ยเจ๋งน่ารอแฮปปี้แลดนะหนูมีความสุขเหรอไหน อืมน่าจะมีความสุขจริงนะฮะ เหมือนเคยได้ยินที่ไหนมาก่อน
What's the conductor?
<laughs> ไม่ประกาศทั่ววิทยุของ สมัยนั้นนินจาจะพกแมวไปทำอะไรวะอะไรขี้โมขี้โมไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เชื่อไม่เชื่อแล้วทั้งนั้นนะขี้โม โอ้โอ้โอเค
في منحى عجيب،
โอ้
تراه فتى عاديا لكنه يخفي الأسرار. بنتن.
โอเค โอเค ไอ้น้อง นารี เหล่าชายชาตรีมักใคร่ในสิ่งลามกอันบัดสีเพียงเท่านั้นสิ่งที่เหล่าชายชาตรีต้องการข้าจักโหยหาต้องการพลังวังชามากกว่านี้ ภาษามันก็เก่าไปพี่
Looks like it's holding some water. Huh?
นี่ไม่บูโอ้ย โอ้โห คิดถึงจังเลยอ่ะ โอ้ แต่มันก็ตามยุคสมัยนะครับ เมื่อก่อนก็เล่นกันแบบนี้แหละ สนุกดี สนุกไปอีกแบบนะฮะ โอ้ยกาเคียวอิน โอ้โน รถถังยึดเมืองนนท์รถยนต์ติดไฟแนนซ์ อะไรวะเนี่ย เม็ดจุดโลกสตาร์ทาวขอเป็นกำลังใจให้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวโลโก้มันคุ้นๆ แม่เรียกหัวแก้วหัวแหวน เพื่อนเรียกหัว
Baba Booey.
<laughs> ต้องการความช่วยเหลือหรือเปล่า ขนาดไหนกันเชียว โอ้โห เพราะว่าพี่ชายไม่ต้องการความช่วยเหลือนะ พี่ชายต้องการอัพแพดใหม่นะ น้ำส้มปลอม โอเคครับ ขอบคุณที่จริงใจ ไม่โกหก เฮ้ย อืม ผมทำสบู่ตกเพื่อนดากมึงเสร็จกูแน่ ผม ถ้ามึงเอาดากกูเราเลิกเป็นเพื่อนกัน เพื่อนขอโทษ ผมเลิกเป็นเพื่อนแล้วมาเป็นแฟน ปฏิกิริยาของข้าพเจ้า โอ้เกย์อีกแล้วน่าดิสเราเป็นไรเนี่ย เล่นแต่เกย์นะพวกเราเลิกได้แล้วนะ จริงๆ ตัวอะไรวะเนี่ยอ่ะฮะ My Hero One Person แล้วทำไมแม่หน้าตาอย่างเงี้ย bro แปดสิบเปอร์เซ็นต์ผู้ชายชอบผู้หญิงสูบบุหรี่ วู้แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ มีลุงเซเวียมาตอบด้วยว่า ก็เพราะว่าอีที่มันสูบบุหรี่นั่นจะได้ตายไวๆและผู้ชายก็จะได้ไปเดทกับคนอื่นต่อไง เฮ้ย เขาใช้สมอง <laughs> เฮ้ยโอ้ของจริง บี เอ็ม ดับเบิลยู อะไรอ่ะ รถเทสลาคว่ำเหรอทำไมอ่ะ อ้าว นี่คือความจริงของรถเทสลาเลยนะ อีลอน สมาร์กมาหลอกขายพวกเราอย่างนี้นี่เอง เงียบไว้เดี๋ยวกีได้ยิน โอ้ย เนี่ยเงียบไว้เดี๋ยวกีดูอยู่ <laughs> ภาพ วีโอวีไม่มีใครภาพที่มีเสียง เฮ้ย <laughs> พี่เป็นพรีเซนเตอร์ขายของโง่ ขายโทรศัพท์รุ่นอะไรวะเนี่ย
บุคคลที่ผมไม่ชอบ ตัวกูเอง
ฮะเฮ้ย โอ้โหบอจี้ไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ อร่อยยังไงทำไมต้องไปกินกับจระเข้ฮ่อ <laughs> เดี๋ยวนี้เขาชอบเอาภาพ เอ ไอ มาทำอะไรแปลกๆแล้วเหรอ คุ้นคุ้น
Put the new four G's on the G. I trap into the
เออไม่จริงอ่ะไม่จริงอ่ะพี่ชาย แมวตอนโดนเกาโคนหาง สุนัขตอนโดนลูบท้อง มันก็มีภาพประกอบอย่างอื่นที่ดีกว่านี้นะ โอ้ย อิ่มเลย อืมแซ่บโอเค พี่ชายพูดว่าไง ผมก็ว่าอย่างนั้นครับ
A avó dizia: menino, você vai ver.
เนี่ยบอกแล้วหมามันแบบแมวเจ๋งกว่าเยอะ
ロンリーロリロリ神こり。
เอ้ย ผมเห็นอันนี้ทั้งวันทั้งใน TikTok ทั้งในเฟซทั้งใน Discord เนี่ย มันคืออะไรวะ อืม อืมโอ้ โอ้ my god ดูมีมนานแล้วแบบ แล้วปวดตาล้าตานะเว้ยท่านผู้ชม เออ สงสัยต้องมีตัวช่วยสักหน่อยละ นี่เลยครับท่านผู้ชม แว่นตาออฟตัสซีโร่เลนเอมเบอร์ ตาล้าเมื่อยตาแพ้แสงใส่ไอตัวนี้จะไม่มีปัญหานั้นอีกต่อไป เมื่อคุณมีออฟตัสวัสดุยืดหยุ่นสูงบิดงอได้ไม่พังง่ายๆหรอกนะครับท่านผู้ชม กระทัดรัดไม่เกะกะใส่พอดีกับหูฟังงอสบายขึ้นเยอะเลยนะครับ และอย่าลืมไปใช้โค้ช LAZLO ด้วยนะครับ ส่วนลดหนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะ ไปดูมีมกันต่อเลยดีกว่า โอ้โห สบายขึ้นเยอะเลย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมการ์ตูนต่อยมวยมันน่ากลัวจังวะ ฮะ ได้โปรดอย่าให้อาหารฉลาม ฉลามอะไรวะเนี่ย โอ้ย แม็กเวล โอ้ย คิดถึงจังเลย นี่มาเลยขโมยเลย What หมายความว่าไงวะ อะไร เพื่อนเหรอ คาดเดาไม่ได้ <laughs> Easy โอ้โห Easy ทำไหนกันเชียว แหมเป็นเกมที่น่าคิดถึงจริงๆนะโอ้ย กูไม่ตื่นเหรอพี่
Oh my god, oh my god, it's Gojo. Can you say Yoimo?
Your mama.
Treat me like white tees.
นี่มัน list อะไรวะเนี่ยคนดู เดี๋ยว ถ้าบุญไม่สามารถให้ใครได้ แล้วผีมันจะมาขอทำไม ก็หลายอย่างนะฮะ เราไปขอบุญจากคนอื่นได้ไหมเพื่อนแบ่งบุญมาหน่อยสิ เทรดมาหน่อยนะ เดี๋ยวเราส่งคำขอไป อย่างนี้เหรอ เคยอยู่แต่ไปแล้ว เคยอยู่เหมือนกัน แต่ไปแล้วเหมือนกัน ขายคลิปค่ะ ยังมีอยู่และจะมีตลอดไป แต่หลายๆคนก็ happy นะที่มีบริการอย่างนี้อยู่ในเกมนะครับ เป็นบริการเสริมครับสำหรับท่านชายไม่ก็ท่านหญิงนะครับ อย่าไปหาทำนะโดนโกงนะฮะยูทูบเบอร์ thumbnail เห็นมันหรือเปล่า วงกลมสีแดง ลูกศรชี้เยอะๆ แล้วก็หน้า reaction เยอะๆ ผมก็เคยทำนะ แต่ไม่ได้ขี้โม้ขนาดนั้นน่ะ <laughs> วาดในกาบเหรียญวาดในโปรแกรมไม่ไม่เหมือนกันเนอะในโปรแกรมใช้ยากกว่าจริงหรือปลอมมีคนกดหัวใจนิ้วโป้งเต็มเลย แต่ไม่มีคนกดโกรธวะท่านผู้ชมสิมีคนเชื่อกันเต็มเลย <laughs> เฮ้ยอาควาอาควากับไอต่อยกัน ระบบอะไร ระบบอาหารเหรอดวงอาทิตย์ โอเคหญ้ากระแตน กบ งู แต่ตั๊กแตนกินงูนะ เออมันมันเป็นสายพันธุ์อะไรวะเนี่ยทำไมมันตัวใหญ่อย่างวะ <laughs> เมื่อพ่อเพิ่งเคยเล่นฟิลเตอร์แล้วส่งรูปมา เป็นไงบ้างลูก พ่อแต่งรูปเก่งหรือเปล่าโอ Siren Head ที่ไปพาสมัยก่อนเนี่ยอ๋อของจริงของจริง <laughs> พวกคุณมีความสุขในการทำมีมแบบนี้เหรอ ดีผมชอบเฮ้ย big win วะท่านผู้ชมดูดิ มีคนคอมเมนต์ด้วย มัน win ขนาดไหนกันเชียวอากิฟฟีเทดกับเอ่อร่างเฟมโต้เหรอคุ้มไหมนะท่านผู้ชมคิดเห็นยังไง ผมรู้สึกว่าไม่ค่อย win สักเท่าไหร่นะจริงแท้แน่นอน ท่านว่าเยี่ยงไร ข้าขอตามนั้นรับทราบเรื่อง
¿No vieron? Vamos a estar un satán. Y esto se va a controlar.
โอ้ไอเกมนี้สนุกนะ สนุกนะ เดี๋ยวผมกะว่าจะกลับไปเล่นแล้วก็ทำคลิปดูหวังว่าจะมีคนดูนะ <laughs> ถ้าหมอทำแบบนี้นะ เดือนแห่งสปุกกี้
One of these. <laughs> The jack-o'-lantern. <laughs> The chocolate ice. <laughs> Or the new trick-or-treat donut.
กะว่าจะรอเสียงหัวเราะสักหน่อยทำไมทำไมทำไมต้องมาเจอเฮ้ยโอ้ยเมื่อกี้เหมือนเมื่อกี้เหมือนเลย อะไรอะเคปแมนรอ
インホアイル。
ピカピカ。ピカ。ピカ。
<laughs> ฉันอยากรู้ว่าช่องต้นฉบับถึงใครทำอ่ะปั่นดีครับชอบโคตรคิดถึงบรรยากาศตอนช่วง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า เลยว่ะ สมัยที่กูยังไม่ได้เกิดมา โอ้ไม่นะพี่ชายคิดลบเกินไปแล้ว เฮ้ย อืม
Go ahead. Take a spooky dookie.
โอเคบานาจิโอ้ what the hell
To find your dreams and I point down.
ดีเจแคลปาร์ตี้สุดเหวี่ยงเฮ้ยอะไรพี่ทำอะไรครับ มันคืออะไรวะเนี่ยมีมนี้ ก่อนหน้าที่ผมจะมาอัดเอ่อขุดมีมนะผมก็ได้ดองมีมไปที่หลายวันนะฮะซึ่งไอ้มีมนี้ก็ค่อยๆแบบเออเบาๆลงแล้วแหละนะครับก่อนหน้านี้มันดังกว่านี้อีกนะฮะเฮ้ยเฮ้ยพี่ถูกบัฟมาเออครูฝึกวิดพื้นท่าเตรียมนักศึกษาท่ายากได้ไหมครับครูฝึก <laughs> ว่าคนที่หล่อที่สุดโกโจซาโตรุสเมิร์ฟแคท มันเป็นโพของช่องไหนวะเนี่ยเฮ้ยมันมาแล้วว่ะมันมาแล้วว่ะเฮ้ยเอาว่ะ เขามาแล้วว่ะมันคืออะไรวะเนี่ยฉันพอแล้วสำหรับการเล่นไมน์คราฟกับเพื่อนทำไมอะ
Oh snap, I found diamonds, guys. Let's go. Yo.
โอ้โหพี่เพื่อนเยอะจังอะเฮ้ยโอ้โห หล่อแท้อ้ายไข่บวกกับไมโครเวฟ อืม ก็อย่าไปหาทำนะฮะต้มดีๆกว่านะครับ มาอีกแล้วนะท่านผู้ชมโรงเรียนเริ่มตอนแปดโมงครึ่งผมตอนแปดโมงเก้าสิบเก้านาที What?
ว้า
Hey guys, I'm in just hanging out.
เฮ้ย อย่ามองหลังสิพี่ชาย
เมื่อคู่รักเคร่งลัทธิจับตัวเด็กสาวไปสังเวยชีวิตให้กับสิ่งลี้ลับ เพื่อเป็นเครื่องบูชายัญชุบชีวิตลูกชายที่ตายไปในอดีต ให้ฟื้นคืนสู่สามัญวันนี้ลุงเทศพาสปอยหนังแฟร์เฮเรตชายหนึ่งในซีรีส์สุดหลอนของ Master of
What the fuck? โอ้ เอ้ยเฮ้ย หาตี้ลงกินแลนด์ไหนไอ้น้อง เป็นโปรฮันเตอร์ แล้วลูกสิงโต บร
暮れてゆくオレンジに空は燃えるから。
เฮ้ยจะจะหัวเราะ เฮ้ย <laughs> ไอ้มีไอ้มีของแถมด้วย ว้าว
การพนันชูรสกาแฟกระทิงแดงทินเนอร์เบียร์สุรากัญชายาม้าบุหรี่มันเป็นผีกินคน มันจะทำให้เรานี่ยากจนแล้วก็เป็น
ดีมี่มูสอนคุณ <laughs> บังใครไอ้นางโอ้ยมันมันมันเริ่มเยอะแล้วนะ มันเริ่มเยอะแล้วนะ ไอ้เก่งงานเกม ผมไม่รู้และผมก็ไม่รู้จักไอ้หมอนี่ด้วยนะครับ มันคือใคร ซึ่ง เอ่อโทรศัพท์นี่ก็ไม่น่าใช่แบบผมแล้วผมใช้ที่แบบมันมีเคสปิดกล้องได้แล้วกล้องก็มีแค่สามอัน ผมมีแค่สองนะ นี่มีแค่สอง ไม่เท่ากันด้วยไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยไม่เท่ากัน ดูยังไงให้เป็นผมเนี่ยใครเนี่ยไอ้หมอนี่มันเป็นใครเนี่ยแล้วผมก็ไม่เคยใส่ชุดสีส้มเลยผมเกลียดสีส้มนะฮะ มันคืออะไรวะเฮ้ยสนุกขนาดนั้นเลยเหรอ What ใช้สีขาวได้พี่ซีดอันยังไง <laughs>
Oh, it's just going to be one of those things where I walk through and it's going to make me think they're going to do something, but they're not going to do something. I was right.
หันมาพร้อมกันเลย เฮ้ย ใครให้อนุญาตครับน้อง เอ๊ะ What the fuck โอ้ยมันคลิกบิดยังไม่พอยังไปเจอหน้าตัวเอง
เวลาของข้ามาถึงแล้ว อืม ไม่ว่าใครก็ตามที่ถือไม้เท้านี่ มันเป็นเกย์โอ้โอ้เฮียเนี่ย เดี๋ยวโอ้อะไร เจ้าจะเป็นของข้าเสมอ ข้าเป็นอะไรนะฮะ
ฮะ ว้าว what
Put on my fork.
Yep.
Ready?
Bro <laughs> อืมเหมือนกันเดะเลยตอนกูขุดเพชรไม่มองตอนกูขุดทองบอกเกย์เดี๋ยวอะไรเดี๋ยวพี่ชายมันหมายความว่าไงนะฮะผมตอนกำลังดูคลิปอะไรสักอย่างที่มันเหมือนกลลวงแต่ผมก็กดเข้าไปดูแล้วผมก็เจอคนผิวสี twerk กันนะคนดูผมแน่นอนเลยโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับอย่าลืมดื้อขอหน่อยฝากด้วยนะครับก็ทยอยทยอยค่อยๆทยอยเข้าไปนะครับนะระบบก็ไม่ได้มีอะไรมากมายครับนะค่อยทยอยเข้าไปอยู่กันนะจ๊ะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับนะให้ตรงไหนตลกตรงไหนขำตรงไหนอย่าลืมเม้นบอกกันด้วยนะจ๊ะบ๊ายบายจ้ะเจอกันคลิปหน้าสำหรับขุดมีม